นี่คือถ่านที่เผาเสร็จ นี่ก็ได้หนึ่งกระสอบ นี่มีความเบานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเผากิ่งลำไยกันนะคะ ด้วยเตาถ่าน biochar เขาเรียกว่าเตาเผาไร้ควัน อันนี้คือตัดไปแล้ว อันนี้กิ่งใหญ่ อันนี้กิ่งลำไยขนาดเล็ก เราก็ให้พนักงานของเราขน จริงๆ มันต้องใส่ตะกร้านะคะ <laughs> ไม่มีตะกร้าก็ใช้ถังน้ำไปก่อน อันนี้คือเตาเผาไร้ควัน ที่เราจะทำถ่าน biochar ก็ใส่กิ่งไม้ โอ้โห ฝุ่น
มันเต็มมากเลย มันจะไม่เป็นถ่าน เพราะไม้ท่อนมันใหญ่
ไม้ อันนี้ต้องเติมน้ำ เพื่อสกัดน้ำส้มควันไม้นะคะ เวลาเผา ใส่เกือบเต็มแล้วก็ใส่ช่องข้างล่างด้วย ใส่เกือบเต็ม
โอเค
ตรงนี้เดี๋ยวน้ำส้มควันไม้จะหยดออกมา โอ้ย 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 ใครเนี่ย ต่อไปก็จุดไฟใต้เตา เชื้อเพลิงอย่างดีเลย อันนี้ไม้อัดกระดานเหรอ ก็ทุกอย่างที่มีเราก็นำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ ฐานตรงนี้มันเดี๋ยวต้องซื้อบล็อกใหม่มาใส่แล้วป่ะนะ
ไปซื้อ
ช่วงก่อนมันคือมันดีอยู่ ตอนนี้มันเริ่มอันนี้แล้ว มันนานแล้ว ใส่ฟืนเพิ่ม โอ้ย
ใส่ตัวฟืนมา ไหวคืน
ใส่ฟืน ใส่ฟืน แรกๆ ก็จะมีควันนิดหน่อย แต่ไม่เยอะ เตาเผาไร้ควันขนาด 200 ลิตร <laughs> พอแก๊สขึ้น เดี๋ยวควันก็จะหาย ก็สุมไฟเข้าไปเยอะๆ ตอนนี้แก๊สนะคะก็เริ่มติดเนาะ ควันนะคะก็ไม่มีแล้ว เขาถึงบอกว่าเป็นเตาเผาไร้ควันนะคะ แก๊สขึ้นแล้วค่ะทุกคน พอแก๊สขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอนฟืนข้างล่างนี้ออก เพราะถ้าไม่ถอนเนี่ย ไฟมันจะย้อนนะคะ เราถอนฟืนออกก็จะเหลือแต่แก๊ส แก๊สก็คือเป็นเปลวไฟสีแดงๆเนี่ยค่ะ ถอนฟืนออกให้หมดเลย เหลือแต่แก๊ส พวยพุ่งเขาก็จะเกิดการเผาไหม้กันในตัวเองนะคะ ถ้าไม่ถอนฟืนเนี่ยก็คือมันจะกลายเป็นขี้เถ้าเนาะ ถอนฟืนออกน้องเขาก็จะเผาไหม้กลายเป็นถ่าน biochar ของเรา หลังจากนั้นเราก็จะนำไปผสมธาตุอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นที่พักของถ่าน biochar ที่เราผสมธาตุอาหาร นี่ทุกคน อันนี้ก็เผาเสร็จแล้วนะคะ นี่คือถ่านที่เผาเสร็จ ก็เขาก็จะยุบลงไปเกือบครึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ได้หนึ่งกระสอบ นี่มีความเบานะคะ แล้วก็เปราะ ติดไฟง่ายมากทุกคน เราก็ถอนไฟฟืน เดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตา ใส่กระสอบไว้นะคะ เพื่อตรึงธาตุอาหารแล้วก็นำไปบำรุงต้นพืชที่เราต้องการนะคะ